เมื่อวานนี้ผมได้รับแหล่งข่าวจากตำรวจ2คนนักข่าวสายอาชญากรรมอีก2คนรวมเป็น4คน ผมก็เลย เขาได้เล่าถึง พยานหลักฐานต่างๆที่ตำรวจมีเราก็เลยตาสว่างแล้วก็กลับลำเลยครับ
ทนายเดชากิติวิทยานันท์ออกมาเคลื่อนไหวภายหลังนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มถูกจับกุมพร้อมภรรยาในข้อหาฉ้อโกงเป็นปกติธุระฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและสมคบฟอกเงินทนายเดชากล่าวว่าจากแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือบอกว่าพยานหลักฐานที่กองปราบมีค่อนข้างจะชัดเจนว่ากลุ่มผู้ต้องหาได้มีการหลอกลวงผู้เสียหายซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีพยานหลักฐานชัดเจนหากถามว่าทนายตั้มจะได้ประกันตัวหรือไม่นั้นอันนี้ตอบได้ยากครับซึ่งผมได้ทราบข่าวจากแหล่งข่าวว่าพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเต็มที่และศาลอาจจะไม่ให้ประกันตัวก็ได้หรือให้ประกันตัวก็ได้เป็นดุลพินิจของศาลในส่วนนี้ตนไม่สามารถตอบได้ถึงแม้จะเคยปรากฏตัวก็ไม่ได้มีผลต่อการให้ประกันตัวแต่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลมองว่าเป็นพฤติกรรมร้ายแรงไหมความเสียหายเยอะหรือไม่เป็นขบวนการหรือไม่จะหลบหนีไหมจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือเปล่าการสอบสวนเสร็จสิ้นหรือยังซึ่งเท่าที่ดูการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นเพราะมีหลายคดีเพราะฉะนั้นโอกาสได้ประกันตัวก็จะยากหากถามว่าก่อนหน้านี้ทำไมทนายเดชาถึงเข้าข้างทนายตั้มเพราะ1ผมเป็นเพื่อนกัน2ผมอาจจะรับข้อมูลด้านเดียวจากทนายตั้มก็เลยมีความเชื่อว่าสิ่งที่ทนายตั้มทำนั้นเป็นเรื่องที่จริงและถูกต้องแต่เมื่อวันนี้ได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวจากตำรวจสายอาชญากรรมซึ่งเขาได้เล่าถึงพยานหลักฐานต่างๆที่ตำรวจมีผมก็เลยตาสว่างแล้วก็กลับลำจากเดิมที่เคยสนับสนุนซึ่งหากทำผิดก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
หลังจากทนายตั้มถูกจับปุ๊บ เขาก็ติดต่อทนายของทนายตั้มก็คือทนายสายหยุด ซึ่งผมก็รู้จักดีนะฮะ ทนายสายหยุดตอนนี้ก็ไปนั่งเป็นเพื่อนร่วมฟังการสอบสวน นะครับอยู่ที่กองปราบ นะครับไปฟังการสอบสวนนะครับ เท่าที่ผมทราบจากทนายสายหยุดก็คืออยู่ระหว่างการแจ้งข้อเท็จจริง และการแจ้งข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 134นะครับอยู่ระหว่างการแจ้งข้อเท็จจริงและข้อกล่าวหา นะครับพอหลังจากแจ้งข้อเท็จจริงและข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วรวมถึงแจ้งสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ก็จะเริ่มกระบวนการในการสอบคำให้การ นะครับนะจะเริ่มกระบวนการในการสอบคำให้การ ซึ่ง หลักกฎหมายแล้วเนี่ยผู้ต้องหาจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ นะครับ นะจะให้การก็ได้ไม่ให้การก็ได้จะโกหกยังไงก็ได้ไม่มีความผิด นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะรอดูว่า ทนายสายหยุด นะจะให้สัมภาษณ์อะไรยังไงแล้วก็จะมีการให้การอย่างไรนะครับมีความคืบหน้าแล้วก็พี่เดก็จะมาเล่าให้ฟัง นะจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ทางทนายตั้มได้ให้การรับสารภาพ หรือให้การปฏิเสธหรือ ภาคเศษ นะครับมันมี3อย่าง1รับสารภาพ2ปฏิเสธ3แบ่งรับแบ่งสู้เรียกว่าภาคเศษ นะครับ แล้วคราวนี้การให้การสมมติปฏิเสธจะปฏิเสธแบบลอยๆนะครับหรือจะปฏิเสธแบบมีรายละเอียด มีรายละเอียดว่า71ล้านเป็นอย่างไรนะครับ71ล้านเป็นอย่างไรแล้วก็อะไรเนี่ย39เป็นยังไง13ล้านเป็นยังไงค่าออกแบบเป็นยังไงก็น่าจะมีประมาณ4คดี นะครับ นะประมาณ4คดีที่ทนายตั้มน่าจะโดนนะครับ คำถามต่อไปถามว่า นอกจากทนายตั้มและภรรยาแล้วเนี่ยยังมีคนอื่นจะโดนออกหมายจับไหม ก่อนอื่นก็บอกว่าทนายตั้มโดนเมียโดนเพราะอะไรเพราะพนักงานสอบสวนวางรูปคดีว่าสองคนผัวเมียร่วมกันฟอกเงิน ข้อหาที่เมียโดนนะครับดูในหมายจับก็คือว่า สมคบ กันตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะสมคบตั้งแต่สองคนขึ้นไปฟอกเงิน นะครับนะและ กระทำความผิดฐานฟอกเงิน หลังจากที่สมคบกัน กระทำความผิดนะครับนะอันนี้คือข้อหาของ ภรรยาหรือเมียทนายตั้มส่วนทนายตั้มโดนข้อหาฉ้อโกง ปกติธุระ โดนข้อหาฟอกเงิน โดนข้อหาร่วมกันฟอกเงินโดนข้อหาสมคบฟอกเงินก็โดนหลายอย่าง นะครับนะ ถามว่าทำไมโดนข้อกฎหมายฟอกเงินเพราะ ฉ้อโกงเป็นปกติธุระ ก็คือฉ้อโกงหลายครั้งหลายหน นะครับนะฉ้อโกงหลายครั้งหลายหน จึงแจ้งข้อหาฉ้อโกงเป็นปกติธุระ เมื่อฉ้อโกงเป็นปกติธุระปุ๊บก็จะกลายเป็นเรื่องของการฟอกเงิน ตามมานะครับอันนี้คือ การให้ความรู้เบื้องต้นนะครับ ขั้นตอนจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น นะครับจะเกิด ถามว่าทนายตั้มจะได้ประกันตัวหรือไม่โอ้โหตอบยากครับแต่ผมได้รับทราบข่าวจากแหล่งข่าวนะครับ ว่าพนักงานสอบสวนคัดค้านเต็มที่ครับ และก็ศาลอาจจะไม่ให้ประกันตัวก็ได้หรือให้ประกันตัวก็ได้เป็นดุลพินิจของศาล นะครับอันนี้เราไม่สามารถตอบได้นะครับถึงแม้จะเคยมาปรากฏตัว ก็ไม่ได้มีผลต่อการให้ประกันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลว่าศาลมองว่า เป็นพฤติกรรมร้ายแรงไหม นะความเสียหายเยอะไหม นะครับเป็นขบวนการไหม จะหลบหนีไหมยุ่งเหยิงพยานหลักฐานไหมการสอบสวนเสร็จสิ้นหรือยัง เท่าที่ดูนะครับการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นเพราะมันมีหลายคดี นะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสได้รับการประกันตัวก็ยากอยู่ แต่ก็ไปดูมินิของศาลนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดติดคุกทั้งผัวทั้งเมียเนี่ยลูกก็ลำบากก็ไม่มีใครดูแลลูกทนายตั้มเนี่ย เท่าที่ผมจำได้ลูกทนายตั้มมีถึง3คน นะครับ นะ นะฮะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ 3 คนครับ มีคนบอกเสียงเบามากนะครับ เราไม่อาจใช้เสียงดังได้เพราะว่าในนี้อยู่ในร้านกาแฟที่สนามบินนะครับถ้าเราใช้เสียงดังเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเชิญเราไปไลฟ์สดอยู่ข้างนอกสนาม นะครับเพราะฉะนั้นก็ท่านก็ตั้งใจฟังนิดหน่อย นะครับ คราวนี้หลายคนถามว่าก่อนหน้านี้ทำไมพี่เดเข้าข้างทนายตั้มนะครับหนึ่งผมเป็นเพื่อนกัน สองผมอาจจะรับข้อมูลด้านเดียวจากทนายตั้ม ก็เลยมีความเชื่อว่าสิ่งที่ทนายตั้มนั้นทำนั้นเป็นเรื่องที่เป็นจริงและถูกต้อง แต่เมื่อวานนี้ผมได้รับแหล่งข่าวจากตำรวจ2คนนักข่าวสายอาชญากรรมอีก2คนรวมเป็น4คน ผมก็เลย เขาได้เล่าถึง พยานหลักฐานต่างๆที่ตำรวจมีเราก็เลยตาสว่างแล้วก็กลับลำเลยครับ
หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนทีมข่าว Easy News EasyYukhon สามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนสุดยอดของเราได้เลยนะครับที่เห็นรู้จักไหมฮะคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำเนื้อวัวนะครับน้ำหนัก360กรัมบวกๆราคา199 บาทเท่านั้นนะครับของแท้แน่นอนส่งตรงมาจากทางภาคอีสานนะครับเป็นหม่ำนะฮะคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปตากเพิ่มเติมจะเอาไปจีเอาไปทอดเอาไปเวฟเอาไปนึ่งโหมันทำได้หมดเลยนะครับเป็นหม่ำนะสูตรอีสานอร่อยแท้แน่นอนนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับ ดูสภาพของเนื้อหม่ำนะครับ360 กรัมบวกๆนะครับ199 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมรับประกันของดีมีคุณภาพสนับสนุนสื่อแบบเราแล้วก็ยืนเคียงข้างชาวบ้านทำมาหากินกับชาวบ้านช่วยอุดหนุนสินค้าจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำนะฮะกินเป็นไหมฮะ หม่ำดูนะครับ น้ำหนักเนี่ยหนักมากอร่อยมากนะครับใครกินเป็นเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะหม่ำทีนี้มาต่อกันที่ไส้อั่ว อันนี้ขายมา 3-4 ปีแล้วนะครับที่เด็ดของแท้แน่นอนนะครับมี2แบบนะครับเผ็ดกับไม่เผ็ดราคา220 บาทน้ำหนักถึงครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับมีสูตรเผ็ดกับสูตรไม่เผ็ดสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับที่กินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับไส้อั่วในอย่างดีนะครับ ดูนะฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับสุกแล้วนะครับพอคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปจีจะเอาไปทอดก็ได้นะจะเอาไปเวฟก็ได้นะครับเอาไปอุ่นซ้ำอ่ะนะแล้วกินได้เลยเราเลือกไส้อั่วที่ไส้ขนาดกำลังพอดีนะฮะนะไม่ใหญ่เกินไปนะอันนี้มันเป็นรสนิยมการทานนะบอกว่าไส้มันต้องไม่ใหญ่มันตั้งแบบว่าพอดีคำนะเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสูตรนี้นะครับ อยู่มาผมว่าหลายสิบปีแล้วล่ะนะหลายสิบปีทำมาจากรุ่นของคุณแม่เลยนะครับนะคุณแม่ของเพื่อนนะเนี่ยครับชุดละ220 บาทมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบเผ็ดๆหน่อยก็เลือกเผ็ดถ้าไม่กินเผ็ดเลยนะครับนะก็บอกว่าไม่เอาเผ็ดนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน่าทานมากคือที่เห็นเนี่ยเป็นสีแบบนี้คือมันใส่ช่องฟรีซมานะใส่ช่องฟรีซมานะครับมาต่อกันที่โอ้โหอันนี้สุดยอดละนะเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือออกมาจากตู้เย็นนะครับช่องฟรีซแหนมยุคนครับ ชุดละ150 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามา 1 ชุดเนี่ยจะมีถึง 10 ชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนะเป็นแหนมถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยบ้านผมก็เรียกว่าจีนส้มเป็นจีนส้มเป็นแหนมที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนายกระดับไปเรื่อยๆเข้าใจว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราจะมีแหนมทรงคุณภาพเหมือนกับที่คุณผู้ชมเห็นตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตลาดสดทั่วไปเรากำลังพัฒนานะครับเพราะมันประสบความสำเร็จนะไปไหนมาไหนคนก็ทักผมยุคนมีแหนมหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแหนมยุคนเป็นแหนมหมูนะครับมีเนื้อหมูอย่างดีนะครับหนังหมูอย่างดีแล้วก็พริกขี้หนูสวนจากภาคเหนือเลยครับพริกขี้หนู2เม็ดใส่เข้าไปในแต่ละชิ้นนะครับรับประกันนะครับว่าอร่อยหมดจดงดงามคุณภาพเยี่ยมนะขายต่อเนื่องมา 3-4 ปีนะครับตอนนี้กำลังจะยกระดับสินค้าให้มันมีมาตรฐานนะเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมได้ทั่วทั้งประเทศสามารถหาซื้อได้ตามตลาดร้านค้าต่างๆนะครับแหนมยุคนนะครับอร่อยแท้แน่นอนหลายคนเนี่ยเป็น FC สั่งเข้ามาเนี่ยบอกว่าสั่งซื้อต่อเนื่องเพราะติดใจรสชาติกินมาหลายปีแล้วนะครับกดสั่งซื้อได้ลิงก์ไลน์ครับ150 บาทและที่สำคัญของเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมได้สนับสนุนชุมชนได้สนับสนุนชาวบ้านได้สนับสนุนสื่อแบบผมเนี่ยนะผมก็ขายของบางครั้งก็หลายๆชิ้นก็แค่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแต่มันจะได้มีทีมข่าว จะได้มีนักข่าวออกไปทำข่าวไงนะเพราะต้องจ้างเขาจ่ายเงินเดือนต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันโอ้โหเยอะแยะตะแปะไก่ภาษีอะไรต่างๆนานานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหารายได้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาคง บ้านเขารวยผมว่านะไม่เคยทำมาหากินอะไรนะครับก็จะมาต่อว่าต่อขานนะครับนี่ผมทำมาหากินสุดจริตสุดแล้วนะครับสีเทาไม่มีนะครับไม่มียุ่งเกี่ยวทั้งนั้นนะครับทำมาหากินแบบนี้แหละอาจจะได้เงินยากหน่อยแต่มันก็ภูมิใจบาท2บาทเพราะนั้นเนี่ย คือเป็นองค์กรข่าวไง Easy ยุคน Easy New เนี่ยมีทีมงานโอ้เป็น10กว่าคนนะครับนะนี่ขนาดฟันฝ่านะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่งั้นเราก็ไม่มีหรอกครับนักข่าวไม่มีทีมข่าวไม่มีทีมตัดต่อไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เป็นนักข่าวไปอ่านข่าวธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่เมื่อเราเลือกแล้วไง ว่าเราจะมีอุดมการณ์เป็นของตนเองเราก็ต้องหาเงินเข้าองค์กรนะหาเงินเข้าองค์กรนี่ฮะเงินนักการเมืองอะไรผมก็ไม่รับนะครับนะผมก็ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองอย่าลืมนะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาดูอันนี้หม่ำโอ้โหสวยงามมาก หม่ำจากอีสานเลยนะฮะจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำหนัก360 กรัมบวกๆนะครับเลือกอันอย่างดีมาเลยนะ360 กรัมบวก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 ไปเลยผมบอกทีมงานไว้นะครับ199 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามานะครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ